การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีมะแมนะครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีมะแมครับ ว่าคนเกิดปีมะแมนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณไม่มั่นใจหรือว่าไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีมะแม หรือเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ ว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ การงานของคนเกิดปีมะแมหรือเกิดปีแพะนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ต้องบอกว่า สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสับสนแห่งความวุ่นวายใจของคนเกิดปีมะแมครับ การงานของคนเกิดปีมะแมจะมีอุปสรรคปัญหาจุกจิกที่ต้องรับมือนะครับ บางคนต้องรับมือกับงานสองงาน จับงานสองอย่างในเวลาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเลือกให้ดีนะครับ แล้วก็บริหารจัดการกับภาระหน้าที่ของคุณให้ดี ไม่อย่างนั้นก็จะเกิดปัญหาได้ ระวังในเรื่องของปัญหาที่มาจากความไม่รอบคอบนะครับ ที่จะสร้างปัญหาให้กับคุณในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆรวมถึงในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ คนเกิดปีมะแมมีเกณฑ์ที่จะได้รับข้อเสนอใหม่ๆที่จะเข้ามาในดวงชะตาการงานนะครับ บางคนจะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน บางคนก็จะได้รับข้อเสนอที่ดีที่ทำให้การทำงานทำสิ่งต่างๆของคุณนั้นพบเจอกับความก้าวหน้าครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับ ต้องบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ให้การช่วยเหลือคนเกิดปีมะแมเป็นอย่างดีในเรื่องของการทำงาน การแก้ปัญหาการจัดการกับ สิ่งต่างๆนะครับ รวมถึงการที่คนเกิดปีมะแมนั้นจะรับมือกับอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องงานก็ดีกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาด้วยเช่นกันนะครับ ถือได้ว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ถ้าเป็นสุภาพสตรีการงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษ ถ้าเป็นสุภาพบุรุษมีเกณฑ์นารีอุปถัมภ์นะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมนะครับ ต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีมะแมนั้นมองเห็นช่องทางมองเห็นความสำเร็จที่รอคอยคนเกิดปีมะแมมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จที่รอคอยบางคนจะพบเจอกับความก้าวหน้านะครับที่จะพาตัวคุณนั้นนะครับไปยังจุดที่สูงขึ้นกว่าจุดเดิมที่คุณนั้นยืนอยู่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรียกได้ว่า สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแม่นั้นดีเอามากๆครับไม่ว่าจะเป็นส่วนที่ดีที่มาจากความสามารถมาจากโอกาสที่คนเกิดปีมะแม่นั้นได้รับหรือส่วนที่ได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ดวงชะตาการงานโดดเด่นครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแม่บ้างว่า สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้แล้วดวงชะตาการเงินล่ะ คนเกิดปีมะแม่นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะแม่นะครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแม่ครับ สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนะครับการเงินคนเกิดปีมะแม่จะโดดเด่นนะครับ ไพ่แปดเหรียญเนี่ยเราจะพูดถึงการเงินที่เด่นมากในเรื่องของงานที่ต้องใช้ความอดทนใช้ความพยายามนะครับรวมถึงศักยภาพความสามารถพิเศษหรือว่าพรสวรรค์นะครับของคนเกิดปีมะแม่มีเกณฑ์ที่จะสร้างรายได้ ผ่านช่องทางใหม่ๆให้กับคนเกิดปีมะแม่ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับเรียกได้ว่าความเป็นตัวคุณข้อดีข้อเด่นข้อเก่งในตัวคุณจะดึงดูดเอาหนทางในการสร้างรายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆมาให้กับคนเกิดปีมะแม่นั่นเองครับ ไพ่อัศวินแห่งเหรียญครับกำลังจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแม่นะครับว่าการเงินคล่องตัวดีเงินสะพัดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนค้าขายที่ค้าขายดีขึ้นครับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการเงินคล่องตัวคนทั่วไปก็เช่นเดียวกันนะครับรวมถึงใครที่มีปัญหาหนี้สินหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็จะเข้าสู่ช่วงเวลาที่คุณนั้นสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาแม้ว่าจะไม่สามารถขจัดปัญหาเหล่านั้นให้หมดไปได้ซะเลยทีเดียวนะครับแต่คนเกิดปีมะแม่ก็สามารถบริหารจัดการสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเงินของตัวเองได้ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม นี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมก็ว่าได้ครับหากจะมีเรื่องใดที่คนเกิดปีมะแมจะต้องระวังนะครับ นั่นก็คือไพ่สี่เหรียญครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดปีมะแมมีเกณฑ์ที่จะต้องนำเงินเก็บออกมาใช้กับเรื่องบางเรื่อง มีเกณฑ์ที่จะต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากไปกับเรื่องบางเรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ขอให้คนเกิดปีมะแมนั้นวางแผนการเงินให้ดีนะครับ จะใช้จะจ่ายอะไรก็ขอให้คิดให้ถี่ถ้วนครับ สำหรับเรื่องของโชคลาภครับ ต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่โดดเด่นนะครับ จะไปเด่นเรื่องของการสร้างรายได้ผ่านความสามารถผ่านศักยภาพ ผ่านพรสวรรค์ หรือความอดทนความเพียรพยายามของคนเกิดปีมะแมซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากจะเสี่ยงโชคก็ขอให้ดูให้พอเหมาะพอสมแล้วกันครับ ดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะแมหรือปีแพะผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างครับ ว่า สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ คนเกิดปีแพะจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมนะครับ หรือว่านักษัตรปีแพะนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีมะแมในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักของคุณก็ว่าได้นะครับ ไพ่สิบเหรียญเนี่ยจะพูดถึงความสุขและความบริบูรณ์ในชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีมะแม่นะครับ หากใครหรือว่าคู่ไหนที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมามีความไม่เข้าใจกัน มีปัญหา มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็ต้องบอกว่าในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการคืนดี เป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นคืนในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแม่ก็ว่าได้ครับ สำหรับบางคู่แล้วก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปอีก สำหรับใครที่คบหาดูใจกันอยู่ ความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายนครับ ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยเราจะพูดถึงการเริ่มต้นในอะไรใหม่ๆนะครับ การยกระดับความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะครับ สำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ และความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมนะครับ คนที่เข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณนะครับจะเป็นไปได้จากการที่คนในครอบครัวแนะนำนะครับ เป็นเพื่อนของญาติสนิทมิตรสหายนะครับ หรือว่าเป็นลักษณะของคนที่เข้ามาผ่านการทำงานทำสิ่งต่างๆของคุณก็ได้เช่นกันนะครับ ในช่วง สิบหก จนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม นี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมสำหรับใครที่เคยทุกข์ใจก็ว่าได้ และสำหรับใครที่ความรักความสัมพันธ์นั้นดีอยู่แล้ว ก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกครับ ดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะแมผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและการงานนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายใดที่ดีนะครับ ก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจครับ คำทำนายใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้เป็นดั่งข้อคิดเตือนใจนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีมะแมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ